ห้าราศีความรักร้อนเป็นไฟ พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ ทะเลาะกันได้ตลอดเวลา คือราศีอะไรบ้างไปดูดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนความรักคู่ครองทำอะไรก็ดูเหมือนขัดหูขัดตา ไม่ถูกใจคุณไปหมดใจเย็นเข้าไว้ ราศีเมถุนความรักความคิดเห็นไปคนละทางกัน พยายามหาจุดกึ่งกลางเข้าไว้ดีที่สุด ราศีตุลความรักระวังถูกขุดคุยปัญหาเก่าๆมาคุยใหม่ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ ราศีพิจิก ความรักระวังคำพูดจากการคิดต่าง ซึ่งจะมีผลไปถึงการทะเลาะกันในภายหลัง ราศีธนูความรักคู่ครองเอาแต่ใจตัวเองมากพอควร จนไม่รู้ว่าควรทำอะไรถึงจะพอใจ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม